สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาในชุดของ บราซิลนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็ เชียร์ทุกทีมที่ชนะนะคะ ก็เชียร์ทุกทีมที่มีคนหล่อเยอะๆประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวยืนให้ดูว่ามันเป็นชุดยังไง มันไม่ได้เสื้ออย่างเดียวค่ะ เป็น คลิปนี้เราจะพูดเบาๆนิดนึงเพราะว่ามีญาติมาหานะคะ พูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ว่าเราแอบทำคลิป โอเค มาดูเลย มันก็เป็นกระโปรงสั้นๆอย่างนี้แหละอ่ะยืนให้ดู สั้นนิดนึงก็ไม่ได้สั้นมากนะคะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะ โอเคนะ แล้วทีนี้ก็จริงๆแล้วคลิปนี้ จะเอา เครื่องสำอางที่เราได้มาจากการไป เดินห้างที่เซ็นทรัลนะคะ ที่งานทางนิตยสาร Marie Claire เขาเรียก Marie Claire เนาะ เขาได้จัดขึ้นทุกปีนะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่าเขาจัดขึ้นทุกปีนะคะ คงจะเป็นเพราะว่าเราแบบไปเดินเซ็นทรัลบ่อยก็เลยบังเอิญไปเจอคือเขาจัดงานนี้ขึ้นเพื่อที่ว่า ให้คนที่ไปช้อปปิ้งที่นั่นนะคะเขา โหวตเป็นงานที่โหวตเครื่องสำอางนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆเนี่ย เขาจะให้ tester มาลอง ซึ่งเราจะต้องแบบ เราบังเอิญเดินไปเจอจริงๆค่ะ เราก็เลยเข้าไปร่วมกิจกรรมซิเราแบบชอบเครื่องสำอางอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยแบบเดินไปตามแบรนด์ต่างๆ แล้ว พอเดินไป test ไปอะไรทดลองสินค้าของเขานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสกินแคร์ก็มีทุกอย่างแหละ makeup ก็มีนะ ก็เราชอบแบรนด์ไหนเราก็โหวตให้แบรนด์นั้น ชอบ makeup ของยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ยเราก็โหวตอะไรเงี้ยเพื่อที่เขาจะได้แบบไปลงนิตยสารของเขานะคะจริง พวก tester พวกนี้จริงๆเดี๋ยวนี้หายากนะก็คือแบบว่า ต้องซื้อของเขาในปริมาณที่เยอะเขาถึงจะให้นะคะอ้าวทีนี้มาดูกันเลยนะ จริงๆว่าจะไม่เปิดให้ดูนะ ทีนี้มีน้องคนหนึ่งเขาไปแบบทักนะคะ ก็เลยเอามาทำให้ดูดีกว่า นะ มันก็จะมีหลายแบรนด์เนื่องจากว่าเราไปกับเพื่อนนะคะ เราก็จะได้แบบเพื่อนบางอย่างที่เพื่อนไม่เอาเขาก็จะให้เราบางอย่างที่เราแบบ ไม่เอาเราก็ให้เพื่อนอะไรเงี้ยของมันก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึงอ่ะมาดูเลยมันก็มีแบบ อุ้ยเยอะอ่ะมีหลายแบรนด์เลยอ่ะเราเดินไม่ครบเลยนะคือเรามีเวลาแค่2 ชั่วโมงไงคะแล้วก็เลยแบบ มีไม่เยอะโอเคนะ ทีนี้หลายคนคงอาจจะรำคาญที่ใส่แว่นตาทำไมวะพอดีแบบกำลังเห่อแว่นตานะคะ ก็เลยใส่ให้ดูนะ เราถอดก็ได้นะคะ ก็เรามีวิธี ทำแว่นตายังไงไม่ให้มันหล่นใช่ไหมคือเราเป็นคนที่ชอบทำแว่นตาหล่นนะคะ ถ้าแบบว่าอันละ100 200หล่นก็ไม่เป็นไรหายก็ไม่เป็นไรก็ทิ้งไป แต่ว่าอันนึงหลายพันหรือว่าเป็นหมื่นขึ้นเงี้ยนั่งร้องไห้นะคะ ก็ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ชอบหล่น บางทีเราเคยทำแว่นตาแบบว่าหล่นลงไปในโถส้วมนะคะ ถ้ามันแพงเราก็หยิบขึ้นมาล้างแล้วก็ใช้ต่อใช่ไหม ทีนี้เรามีวิธีก็คือเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมเอาไว้อย่างนี้ดูบ้านๆธรรมดานะ บางคนยังไม่รู้เทคนิคนี้นะคะ ก็คือเสื้อเรามันจะหลวมกว่า มันไม่ได้เข้ารูปใช่ไหมมันหลุดเวลาก้มเงยอะไรอย่างเงี้ยวิ่ง มันก็หลุด แต่ทีนี้วิธีของเราก็คือทำไม่ให้แว่นตามันหล่นก็คือ นึกออกไหม ชุดชั้นในของเรามันจะรัดตัวใช่ไหมมันจะพอดีตัวมันรัดคือเราเอาเนี่ยขาของแว่นเนี่ยค่ะเหน็บไว้ตรงเสื้อในตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันจะไม่หลุดเราก้มเราวิ่งยังไงมันก็ไม่มีทางหลุดค่ะโอเคมา ก็มาดูกันเลยว่าเขาให้อะไรมานะคะ อันแรกเลยถุงแดงๆนะอันนี้ก็คือของ Caring นะคะ Caring เราสะกดถูกใช่ไหมกระเป๋ามันก็น่ารักดีนะไม่ใช่ถุงกระดาษน่ารักดี มาดูกันว่าเขาให้อะไรมานะคะก็ไปเดินโตเต๋แถวนั้นอยู่ประมาณนั้นแหละก็จะมีของ อันนี้เป็น อะไรนวดตัวเพื่อให้ รูปร่างมันกระชับอะไรประมาณนั้นนะของ Caring นะคะแล้วก็เขาจะแถมอันนี้ให้กระจกน่ารักแต่เราไม่เข้าใจว่ากระจกมันทำไมมันต้องมีตัวหนังสือตรงกระจกเราก็เลยแบบว่า มาส่องยังไงให้มันแบบ อยากจะเอาตัวหนังสือมันออกก็คือเปิดออกมาแล้วมันเป็นตัวหนังสือตรงกระจกเลยนะคะ อย่างเงี้ยเปิดให้ดูนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรเขาให้มาก็เอานะคะคือจุดประสงค์ที่เขาให้ tester มาเนี่ยก็คือว่า เราเอามาลองแล้วแบบถ้าเราชอบแล้วก็ไปซื้อไซส์ใหญ่มาใช่ไหมโอเคประมาณนั้นทีนี้มาดูอันนึงอันนี้เป็นของ Lancôme นะคะ เป็นแบรนด์ของ Lancôme อันนี้เป็นครีมกันแดดนะที่เขาให้มาแล้วก็ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้ครีมรองพื้นมาด้วยแล้วเพื่อนขอก็เลยให้เพื่อนก็เลยอดลองเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนก็ให้อย่างอื่นมาทีนี้มาถึง Dior บ้าง Dior ก็ให้รองพื้น แบบซองมา อันนึงแล้วทีนี้เพื่อนอยากได้ก็ให้เพื่อนไปดูเหมือนจะเป็นคนดีนะ อ่ะอันนี้เป็นครีมบำรุงผิวนะคะเช้าเย็น ซึ่งเป็นอะไรมันเป็นเซรั่มหรือเป็นครีมอ๋อเป็นเซรั่มนะคะเป็นแบบหัวปั๊มอย่างนี้เป็น tester ที่แบบไม่ธรรมดาจริงๆก็คือแบบว่า เป็นลักษณะแบบหัวปั๊มแล้วก็ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ นะ ทีนี้ก็มาถึงBurt's Bees นะรู้จัก Burt's Bees ใช่ไหม นั่นแหละ อันนี้เป็น eye cream นะคะอุ้ยให้มาเยอะมากเลยอะแล้วเพื่อนเราก็ไม่เอาเขาก็ให้เราให้มา5อัน ซองเล็กๆอย่างเงี้ยใช้เฉพาะแบบเช้าเย็นอะไรเงี้ยบำรุงใต้ตานะ ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเลยมาถึง เคเนโบเนาะก็เป็นแบรนด์ของอะไรน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะเคเนโบเนาะโซวาซูอะไรอย่างเงี้ยเป็น ยี่ห้อเดียวกันบริษัทเดียวกันนะคะเขาให้อะไรมาเขาให้แป้งผสมรองพื้นมาแบบ tester อะตลับหนึ่งอะแล้วทีนี้เรามาลองใช้แล้วล่ะลองแล้วทีนี้สีผิวมันเข้มคือเขาบอกว่าเขามีเบอร์ให้ tester มาเบอร์เดียวแล้วมันไม่เข้ากับสีผิวเราแล้วก็เลยยกให้เพื่อนไปแต่มันก็ใช้ดีนะติดทนดีติดทนทั้งวันเลยเขาก็เลยให้ซองของโซวาซูมาเป็นรองพื้นแบบน้ำที่เขาออกแบบสูตรใหม่มานะคะให้มา2ซองแล้วก็มี base makeup มี primer อะไรประมาณนี้แหละยังไม่ได้เปิดดูเลยนะก็เอาไว้ก่อนว่างๆเดี๋ยวมาใช้กันนะคะ ทีนี้ก็มาของอันนี้อิมเพสนะอิมโลชั่นกับอีโมชั่นแหละอะไรก็ไม่รู้แหละก็คงเป็นครีมบำรุงผิวแหละ ขวดเล็กๆไซส์เล็กๆอย่างนี้น่าลองอ่ะเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวไหนใช้แล้วโอเคยังไงนะ ทีนี้ก็มาถึง อันต่อมาเลยนะคะก็เป็น แบรนด์ของ เขาเรียกว่า After School น่ะ Too Cool for School นะคะแบรนด์เกาหลีนะให้แบบ BB รองพื้นมา2ซองนะโอเคเดี๋ยวมาลองอันนี้เราอยากลองมากเลยเราเป็นคนชอบใช้ BB นะคะ มีกันแดดด้วยตัวนี้แล้วก็มีของ Origin นะอันนี้เป็น เซรั่มบำรุงแล้วก็ eye cream แล้วก็ครีมบำรุงอะไรประมาณนี้มี cleanser ไหมน่าจะมีนะรู้สึกว่า อันไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมีแบรนด์หนึ่งให้แบบล้างหน้ามา ทีนี้มาถึงอันต่อมามาถึงคิวนะคะก็คือเป็นแบรนด์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของอเมริกานะ คือเราไปแบบคีน คิวนะเขาเรียกคิวก็คือแบบเคยไปเดินเข้าไปช็อปของเขาครั้งหนึ่งให้ tester มาเยอะมากนะคะเขาไม่ขี้เหนียว tester เลยเรามาใช้จนหมดนะคะก็มาดูกันเลยว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะก็ ให้ conditioner ก็คือบำรุงผมนะคะหลังสระผมนะหลอดใหญ่มากเห็นไหมเขาไม่ขี้เหนียวเลย <laughs> ให้เยอะมากนะคะเป็นพูดถึงเรื่องผมแล้วเนี่ยนะก็คือว่าคนที่ทำสีผมมานะคะเมื่อคืนนี้เรา มีคุณป้าคนหนึ่งข้างบ้านเขาบอกว่า ผมเราแบบแห้งเป็นฝอยมากๆเลยแล้วเขาก็เลยแนะนำเราว่าให้เอาน้ำมันมะกอกเนี่ยนะหมักทิ้งไว้แล้วเราไปทำงานบ้านก่อนที่จะสระผมนะคะเอาน้ำมันมะกอกเนี่ย หมักผม พอแบบทำงานบ้านเสร็จไปสระผม ปรากฏว่ามันนิ่มมากจากที่ผมแบบแห้งแตกระแหงนะคะมันนิ่มมากๆเลยนะก็มาถึงอันต่อมาเลยอันนี้เป็นกระปุกเล็กๆน่ารักนะคะอันนี้ของคิวนะก็คือว่ามันก็คือครีมพอกหน้าแล้วก็ล้างออกตอนกลางคืนเขาบอกใช้อาทิตย์1หรือ2ครั้งน่าจะขาวใสประมาณนั้นก็มาลองดูก่อนนะคะก็คือไปที่แบบช็อปของเขาแล้วเขาจะแนะนำคือเขาจะถามสภาพผิวของเราก่อนนะคะเขาใส่ใจมากเลยนะแบรนด์เนี้ยเราชอบ ก็คือบริการดีว่างั้นเถอะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยก็เป็นคิวเหมือนกันให้ซองซองซองอย่างเงี้ยนะคะให้มาตั้งแบบว่า4ซองนะก็เป็นโลชั่นบำรุงผิวแล้วก็โทนเนอร์เช็ดผิวหน้าพูดถึงโทนเนอร์เช็ดผิวนะคะเรา มีความรู้ใหม่การที่เราไปนั่งคุยกับพนักงานที่เคาน์เตอร์แบรนด์นะ คือพนักงานเนี่ยเขาจะโดนฝึกโดนอบรมในการบริการลูกค้าแล้วก็ให้ความรู้กับเราอะนะคะก็การนั่งคุยกับเขาก็มีความรู้นั่งคุยกับเขามีทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นนะก็คือเขาบอกว่า โทนเนอร์เนี่ยมันนอกจากมันจะช่วยปรับสภาพผิวแล้วมันยังทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อีกคือปกติแล้วเราก็แบบเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าของเราดีอยู่แล้วใช่ไหมก็คือล้างหน้าแล้วก็ล้างคิดว่าสะอาดไม่ต่ำกว่า2นาทีนะคะทีนี้เขาบอกว่า น้ำประปาบ้านเราอ่ะมันจะมีกรดมีด่างมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่รู้มองไม่เห็นการใช้โทนเนอร์ก็เลยเป็นสิ่งจำเป็นก่อนที่จะบำรุงหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแบบ ทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือมัน จุดประสงค์ของมันก็คือปรับสภาพผิวก่อนที่จะบำรุงแหละ ทีนี้เราเพิ่งรู้ว่าน้ำประปาที่เราอาบเนี่ยมันก็มีกรดมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะมีกรดมีด่างอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะก็ดีอย่าง อันนี้เป็น cleanser ล้างหน้านะ ส่วนอันนี้ก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้าแหละ เป็นแบบครีมนะ แล้วก็มีอะไรอีก มี tester เป็นหลอดๆอย่างนี้นะคะ อันนี้มันก็คือ เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ กันแดดหน้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กันแดดตัว หุ้ย ใช้ได้แขนเราข้างเดียว <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็น เขาบอกใช้เฉพาะจุดเฉพาะที่แบบ ริ้วรอยตรงนี้เขาคงจะเห็นริ้วรอยตรงหน้าผากเรานะคะ เขาบอกให้ใช้เฉพาะจุดจริงๆ แล้วก็พวกบริเวณแบบมุมปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ผ่านไปนะครีม แล้วทีนี้ก็ มาถึงอันต่อมาเลย SK2 ค่ะนะ เป็นไงคะ ถุงมันก็แบบว่าน่ารักดีนะ ถุงมันไฮโซดี โอเค เวลาเราไปฮ่องกงนะคะ เราก็จะซื้อแบบน้ำปลาเจี๊ยบมาใช้ มันถูกกว่าเมืองไทยนะ <laughs> โอเค มาถึงดูซิว่าเขาให้อะไรมา tester อุ้ยให้มาเยอะเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วเพื่อนเราไม่ได้ใช้ใช่ไหม เราก็เลยได้มาเยอะนะ อันแรกเลยมันก็เป็นUV ก็คือกันหน้า ป้องกันแสงแดดแหละ นะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเขาให้มาเท่าไหร่ เราได้มาเท่าไหร่ คือเพื่อนเราไม่เอาไง2 3 4 5 6 7 8 9 9 อันนะคะ มันก็จะเป็น อันนี้โลชั่นบำรุงผิวนะ เป็น Facial Treatment Repair 4 นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นครีมแบบกระปุกอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือ SK2 Essential Power น่าจะเป็นครีมบำรุงผิวนะ โอเค ครีมบำรุงผิวให้มา2อัน นะคะ เหมือนกัน อันนี้บำรุงผิว เพื่อนเราไม่เอาเราก็เลยได้ ส่วนอีกอันนี้ อันนี้เป็นครีมบำรุงผิวหน้าเหมือนกัน อันนี้จะเน้นแบบกระชับไง คือเขาคงจะเห็นว่าเราแบบ ตรงเนี้ย อายุมากแล้วมันจะหย่อนใช่ไหม เลยให้มันตึงขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ มาถึงอันต่อมาเลย ทีนี้พอแบบ เราไปลองเล่นแบบ tester ไป test ตามเคาน์เตอร์ของเขาแบบ จนเหนื่อยจนอิ่มแล้วนะคะ รู้สึกแบบ หิวแล้วอยากไปทำอะไรต่อ เราก็เลย เดินมาเอาอะไร มาเอาของทาง แมรี่แคร์นี่แหละ ดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ก็มาดูกันเลย เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเพื่อนเราไม่เอาเราก็เลยได้มาอันหนึ่งเป็นของ เขาเรียกว่าอะไร นีโทจีน่า นูโทจีน่าค่ะ เป็นโฟมล้างหน้า เป็นน่าจะเป็นลักษณะเนื้อเจลนะ เดี๋ยวไปลองก่อนนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาก็อย่างที่บอกแล้วว่าเพื่อนเราไม่เอาเราก็เลยได้นะคะ ก็คือ ฮาดะ เราก็ใช้อยู่แล้ว ใช้ตอนกลางคืนนะ เหนียวเหนียวแบบเด้งๆเลยอะนะคะ นะ อันเล็กๆประมาณกี่กรัมไม่รู้แต่ว่าอันเล็กๆขวดเล็กๆน่ารักดี2อันนะ แล้วทีนี้ก็มาถึงมีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็หมดแล้วนะคะอันนี้อันครีมบำรุงผิวเหมือนกันของแบรนด์นี้นะคะเราจะเล่าให้ฟังนะเวลาแบบเราไปตามเคาน์เตอร์เดินผ่านเครื่องสำอางที่แบบขายน้ำหอมนะ มันแบบว่าเราจะบอกว่าอย่าเดินออกมาตัวเปล่าค่ะเราก็ต้อง test เอาน้ำหอมเขาจะมีซองไอ้กระดาษอย่างนี้ให้ใช่ไหมทุกวันนี้ไอเนี่ยอันนี้ของ Dior นะเขาออกน้ำหอมกลิ่นใหม่มาซึ่งหอมมากทุกวันนี้ก็ยังหอมซึ่งผ่านไปเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วหอมเหมือนเดิมก็คือว่าเราจะบอกว่าถือกลับมาขึ้นรถค่ะรถของเราก็จะหอมให้เขาพ่นมาก่อนนะพ่นน้ำหอม ก็ขอมาทุกแบรนด์แหละอะไรเขาให้ลองอะไรก็ลองลองดูเอามาใส่ในตู้เสื้อผ้าเราในห้องน้ำเราในบ้านเรานะคะหอมจริงๆใส่กระเป๋าก็ได้เวลาเราผู้หญิงจะสะพายกระเป๋าใช่ไหมเราก็เอาสิ่งเนี้ยใส่กระเป๋าสะพายผู้หญิงเวลาเราเปิดกระเป๋าขึ้นมาก็กลิ่นมันจะหอมนะคะโอเคก็ประมาณนี้แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปหน้าเราจะ ใส่ ชุดทีมไหนมาให้ดูก็ขอให้ติดตามนะคะใครมีคำถามอะไรก็ให้ไปถามใน Facebook นะคะทุกคอมเมนต์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้เราอ่านทุกคนค่ะทุกคอมเมนต์แต่ว่าไม่ได้ตอบแค่นั้นเองเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ